ตนาที่ทรงฤทธิ์เชินพองแก่หลองสียอันเด็มาบรมกรูละปู่นาเรศลูกวิ่งว,งวนว่ายและปู่กาปอบปูตาวัวตาไปลงมาอาราชนาละสมุลลพิ ลอยลวัลงมาลอยลอยเงาเนลงมาราพ่แก่พอดาและมาวันนี้พ่อแก่พลาเป็นเจ้าของที่ขอบ้าและมีเสด็จลง เรือนโจดนวิเตนของแกจ่ากัดตะบูรจัดตะบงลูกกขอเชิญมาพมอที่วกปู